ระแวงไก่ย่าตอนอยากเจอก่ย่าเอ่อในห้องประชาการนะเอ่อเป็นศูนย์กลางของหน่วยซิกพูดง่ายๆก็คืออยู่ตรงกลางเลยนะนะคือมันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วก็ที่ยานลำเนียนะสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ก็เพราะเอ่อ อเอ่อพอลี่เอ่อลิพาอะไรลิพอเซอริฟน,นั่เนเออดีเดช่างจเอาจากอาลิาเบสแห่งนี้นะเ<ล> <ๆ S 2> ราอยู่ได้ก็เพราะว่าพลังของลิพอเซอริฟนั่นเองๆๆเวลาที่โลกเกิดเหตุร้ายเนี่ยเราก็สามารถไปที่นั่นได้ทันทีเลยแล้วก็จากอาวกาศเอ่อจะพูดยังไงดีนะสิ่งที่มาทำลายล้างโลกครับใช่ถูกต้องเออเดือดแตกใช่ไหมลู้คุณไม่ขนาดทำงานที่ใกล้ให้พอดีเด็กยังนั้นเนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วครับ เด็กจากทั่วประเทศที่ได้รับเลือกจากหน่วยซิกตอนนี้พวกเขากำลังเดินสำรวดไปทั่วแอเริเบครั้งนี้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนและผู้เด็กๆได้เข้าชมและหน่วยซิกก็ให้การต้อนรับผู้เด็กๆอย่างอบอุน่นสวัสดีทุกๆคนคะ่ะสวัสดีครับงั้นจะให้แนะนำกันทีละคนเลยนะคะได้ครับซิีคาดานาโอยโยกีครับแหมเสียงดังฟังชัดจังเลย นัตากล้องสครับโอซิยะทาคาฮิโกะครับโอซาวะทาโรกครับนาราเทาเคชิครับโทยามะคาไนอะอีค่ะเอาละใครมีคำถามอะไรไหมครับครับทาโร่คุงใช่ไหมเนี่ยมีอะไรครับพวกผมอยากเจออุนดามงไกยะครับเออฮะทำไงจะได้เจอล่ะครับทำยังไงล่ะไกยะถึงจะออกมาคือไม่ใช่ว่าเรียกไกยะแล้วจะมาได้เลยนะ อุลตร้าแมนน่ะเขามาช่วยพวกเราแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยพวกเราก็ต้องพยายามให้สุดความสามารถก่อนที่นี่เป็นโรงเก็บเครื่องบินนะไพรเตอรยักษ์ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญบ้านเลยว้าวบ้านเลยไพเตอร์ลำนี้ตอนนี้เป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลกเลยรู้ไหมเร็วที่สดเลยเอาละได้เวลาพาเด็กๆขึ้นดับไลเนอร์แล้ว ขึ้นดับไดเนอร์เลยนะคะครับทารทคุงไม่ได้ไปล่ะเพื่อน,อนๆไปขึ้นดับไดเนอร์กันหมดแล้วนะแต่ผมผมชอบไฟเตอร์ e อที่สุดเลยครับเป็นเครื่องบินของพี่ไม่ใช่หรอกครับ ที่จริงแล้วเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในเวลาฉุกเฉินน่ะนะแต่พี่ดัดแปลงไว้หลายอย่างเลยแล้วก็เคยร่วมต่อสู้กับไกาย,ย่าด้วยใช่ไหมล่ะคะอือใช่แล้วต่อสู้ด้วยกันดับไลเนอร์ออกยานไปแล้วทีมไลนิง่งออกบินคุ้มกันยานดับไลเนอร์รับซ่า พระวจีบาค,ครับทำไมอนุญ,ญาตให้เด็กๆมาเยี่ยมที่นี่ล่ะครับผมว่ามันจำเป็นนะเด็กๆที่กลัวท้องฟ้าคิดว่าไม่มีอนาคตภายภาคหน้าให้เห็นไม่หรอกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะผมอยากให้เด็กๆนี่มีความหวังและอยากจะให้พวกเขาได้เห็นด้วยตาของตัวเองให้เขาได้เห็นอเรียเบสแสงนี้แล้วก็เห็นภาพการทำงานของทุกๆคนเอ่อ ซียวเซวิขอบใจมากนะะไม่เป็นไรครับอาซสโกกแปลกมากเลยอะมีอะไรเหรอจจี้แปลกจังเลยนะไม่น่าเป็นไปได้ไนะมีอะไรเหรอแปลกจำนวนคนที่ขึ้นเครื่องดับไลเนอร์ไม่ครอบรอคะคระไม่ครบเหรอแปลว,ว่ามีใครยังเหลืออยู่อย่างนั้นเหรออืทผมจะได้แจ้งรถสาวคันปลอดภัยนะครับ ุณอ,อยาได้ข่าวมากขนาดนี้เลยเหรอเออคือว่าผมยอมรับไม่ได้นะครับมีเครื่องไฟเตอร์สมรรถภาพสูงแล้วก็อุปกรณ์ไฮเทคทรงอนุภาพแต่ปิดบังไม่ให้ประชาชนได้ร่วมรับรู้ด้วยนะครับพวกเราไม่มีทางเลือกคงจะเป็นอย่างนั้นเหรอครับ เพราะเจ้าสิ่งที่จะมาทําลายล้างโลกนี่แหละที่ทำให้ทั่วโลกต้องตื่นประหนกแต่ถ้ามันไม่มาอาวุนเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปใช้ในสงครามผมตอบอะไรคุณไม่ได้หรอกผมรู้คําตอบอยู่แล้วหนาสุสมินี่เหรอครับนักรบบนภาคพื้นอากาศนะ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆมันเหมือนกับการเล่นเกมสงครามโอกาสยังไงอย่างนั้นเลยเอาชีวิตผู้คนเป็นเดิมพันนี่หรืองานคุณน่ะตอบผมหน่อยได้ไหมขอผู้บุกลุกแล้วจะส่งกลับขึ้นดินด้วยยานพิชคาร,รี เก็บไว้ก่อนจนกว่าจะถึงพื้นนะครับเชิญตาสบายเลยไปได้แล้วพิชแครีเตรียมตัวเทคออฟเดี๋ยวก่อนนะคะมิราสโกเกิดเหตุการณ์แปลกๆค่ะมีอะไรบางอย่างไล่ตามดับไลเนอร์แต่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะวอมโมฮอเ์หรอคล้ายครับแต่ไม่ใช่นี่มันคืออะไรอ่ะ จมมอไไันมะิออกมาไดแล้วรับทราบรายงานฉุกเฉินจาก G ีเออเบสมีคนเหลืออยู่ที่แอริเบสอีกหนึ่งคนจะนักข่าวนั่นเราต้องส่งกลับพื้นดินดนี่นะไม่ค่ะเด็กอีกหนึ่งคนทารกคุงเขาไม่ได้ขึ้นดับไลเนอร์ค่ะอะไรนะนี่ทำไมถึงไม่พาทารกคุงกลับมาพร้อมๆคนอื่นละ่ะทารกคคุงเนะี่ยเป็นตัวแทนของทุกคนค่ะตัวแทน ดูแท,ทนทำอะไรเหรอไปพบไก่ย,ย่านะคะเอ๊ะกูได้โขดูนั่นสิครับโอ้โอ้โว้ยวงแหวนไฟฟ้าเรอทำไมเร็วแบบนี้ล่ะมันกำลังพุ่งเหมือนยังโลกคล้ายกับลิฟต์ของ,องวงโคจรอย่างหนึ่งครับมันจะตกลงมาที่ไหนเนี่ยเจอเบสคะ่ะ มีมอสมันกลับมาอีกแล้ว,วสิบลายลามกมีเป้าหมายที่ชีอเบสเลยหัวหน้าคอยอย่ามาคะ่ะกรุนาเปลี่ยนเส้นทางพีชแครีวยคะกำลังพุ่งชนคุณคะ่ระรักษาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับช่วยชีวิตใต้ที่นั่งถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มาช่วยตัวเองเท่านั้นนะจำไว้เนี่ยผมไม่ใช่ลูกน้องคุณนะมันมาแล้วโดยเหตนจากัทมิมันไ่ทันแล้ว เร่อมึงแต่นี้โทรไปสามีนะครับมอกใหถ่ายทอดสดนะครับเรียกเ ุดดยอทุกลำเตรียมพร้อมหลายนิ้วถูกครับครับคงร่อนลงอย่างปลอดภัยใช่ไหมครับเนี่ยคือว่าผมเป็นโรคโลัวความสูงนะผมมีโรคประจำตัวยอุสานทอมาถึงอาเรียเบสเช่นะประตูเบรกกำลังจะเปิดครับอะไรนะเอสเปิดออกเองหรอ ไม่หรอกครับต้องมีใครอยู่ในนั้นต้องใครน่ะ E X ตอบด้วยพ่อแม่เด็กอยู่บนเครื่องด้วยเหรอเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยมีเด็กอยู่ในห้องนักบินของยาน E F ค่ะเห็นภาพหรือเปล่า E X เช่าทุกหมดเฮาส์เฮาส์เฮาส์ เฮาสเกิดระบบขัดข้องติดต่อกับ EX ไม่ได้เลยครับเป็นความรับผิดชอบของฉันเองฉันผิดเองไม่ครับพวกเราต้องร่วมร,รับผิดชอบเลครับเราจะต้องพาเด็กคนนี้กลับมาให้ได้ครับผม ใช่ไหม,อมตอนนี้ยานที่หนูนั่งอยู่น่ะยานไฟเตอร์ EX ครับใช่แล้วมันเป็นยานทันสมัยที่สุดนะเราต้องช่วยเธอได้แน่หนูเข้าใจไหมปกป้องเจียวเบนไว้ให้ได้รับ้า ไปหาเ,เข้าใครเอ็ไม e ่ได้ครับฉันจะไปหัวหน้าครับทำเรื่องคุณเนี่ยคุณเป็นคนร,รับผิดชอบไม่ใช่เหรอหรดีคุณจะไปช่วยเขาเอง่ะไม่ไง่ะเข้าเป้า 啊！啊、ah? uh uh, uh, uh. oh oh，恶！啊！啊！啊，啊。 ได้ขับเครื่องนี้มากี่ปีแล้วเนี่ยทารุฉันก็นจะไปนะทารุทาร่ได้ยินไหมธราก,กายาใช่ไหมกายากำลังพยายามอยู่เข็มแขงเข้าไว้นะเธอมีความกล้าใช่ไหมหลอกพวกคุมยาตีเอชดูสิฮะใช่แล้วจะต้องขับได้แน่เลยให้ผมขับเหรอเอาละ ฟังให้ดีนะก่อนอื่นนั่งที่ให้เรียบร้อยแล้วก็รักขุ้ขันด้วยจะบ้าหรือไงพ้ยพูดบ้าอะไรอย่างนั้นเหรอเห็นเด็กเป็นลูกน้องหรือไงเนี่ยฮะร,รู้ไหมว่าทําไมหันน้าถึงได้ขับยานโฟลเตอร์ออกไปไมีเหตุฉุกเฉินไงถามได้นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาออกไปเพื่อให้เด็กเห็นหน้าฉันอะไ่ใกล้เธอแล้วาว แสดงความกล้าออกมาสิความกล้าของผมรอการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญในการสู้รบแต่ว่าก่อนหน้านั้นพวกเราต้องทำความเข้าใจวัวหน้าที่สั่งการจะให้เราเห็นหน้าทุกครั้งงานที่สเสี่ยงตายแบบนี้ของพวกเราการเชื่อถือผู้บังคับบัญชาเป็นสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดลูกน้องแสดงว่าไม่ใช่มาในเกม ฟังให้ดีนะจับคันบังคับให้แน่นแต่อย่าบีบจนแน่นเกินไปล่ะจะไ้้ทาโรุแล้วทีนี้ก็มองทั้งขวามือดันมือจับลงให้สุดออกแรงให้สุดๆไปเลย ดีมากดีมากจากนั้นก็พยายามจับที่แกบังคับเครื่องอืม จอกจอกยางพโ้ยนรอยอะไรนี่โอ้ยรับไทันโอยยาโอ้โหยายาแบบนี้โอ้ยจฟาืนไม่เอาติดกติกาโอ้ยยาโอ้ยติดกติกาารยา กยายยะก็กําลังพยายามอยู่ถ้าหากเขาจะตายนะยังก็นี่ใช่แล้วแล้วก็ค่อยๆพลักันโยก ให้เลื่อนมาข้างหน้านะท่าช้าท่าช้า,าทีนี้ก็ควบคุมเรดาร์แล้วสาระดับไว้ที่8องศา<ะ>เอ่อก็ทษทีนะลุงใช้ภาษายากไปหน่อยนะก <c oughs> <c oughs> ็เล่นหน้าดูแบบนี้ <c oughs> เด็กก็กลัวย่าเซใช่แล้วดีมากทาโร 有了呢。 กายาขอบใจมากนะที่ไหนกันที่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะกายากายาทโร,ถ,รถึงเจอเวบสอย่างปลอดภัยแล้วแหละค่ะโอ้ค่อยอยางชั่วดีแล้วที่เด็กปลอดภยัยนี่แหละสำคัญที่สุดละดีแล้วนะใช่ครับนะแล้วที่เกิดขึ้นในครั้งน,น,นี้เป็นเากายกระทำตามเพอใจนะ ครับแต่ว่าความกล้าหาญของเธอก็สมแล้วที่ได้สวมเครื่องแบบซิกขอบคุณครับคุณลุงเอ่อทาโรโทำไมอยากเจอไกย่านักล่ะฮะผมมีอะไรให้เขาดูแต่ว่าคือผมนี่ใช่ไหมจ๊ะนี่มันนี่ทาโรโใช่แล้วนี่แหละฮะนี่ไงล่ะครับ เด็กที่ได้รับเลือกแล้วก็เด็กที่ไม่ได้รับเลือกนะคะทุกคนอยากส่งกําลังใจนะคะฮะอากูกับกาย่จะร่วมกันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดใช่ไหมล่ะครับอากูเหรอที่จริงอากูกับกาย่เป็นเพื่อนกันใช่ไหมฮะแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าทั้งสองคนเ,เป็นอุลตราแมนเหมือนกันไง เทปวันนี้นะครับเก็บไว้เป็นของที่เราลึกก็แล้วกันอขอบอกเลยครับว่าคุณอะเท่สุดๆปไปเลยคุณรู้